สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำสินค้ามารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแล้วนะคะ หลายคนอาจจะมีปัญหาอยากรู้ว่าขนาดของ mini camera ใบนี้เนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าพี่เคยทำคลิปไปประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ สาม คลิป แต่ในคลิปนี้ก็จะมายืนยันว่า mini camera ใบนี้นะคะ แม้ว่าสายของเขาเนี่ยจะถอดไม่ได้ สายยาวนะคะ ใช้งานแบบ shoulder bag ได้ cross body ได้ แต่น้องไม่สามารถถอดสายออกได้ หลายคนกังวลเรื่องความจุ น้องมีความยาวจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ โทรศัพท์ไม่มีปัญหานะคะ พี่ใช้ iPhone เคสหนาโอเค ใช้ Samsung Note เก้า เคสหนาโอเค แต่กระเป๋าสตางค์ใบยาวซึ่งมีขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วเนี่ยใส่ไม่ได้นะคะ ขอให้เป็นการใช้งานกระเป๋าสตางค์ในขนาดกลาง หก นิ้วลงมา โอเค ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เป็นหนังแคนวาส ตัวนี้เป็นลาย C Signature สีน้ำตาลของทางแบรนด์ Coach Outlet อย่างที่บอกค่ะ รุ่นนี้สายยาวใช้งานลักษณะ cross body ได้ shoulder bag ได้ แต่ไม่สามารถถอดสายออกจากตัวกระเป๋าได้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็น เขาจะทำสายติดมากับกระเป๋าเลย Material ของสายเป็นหนังนะคะ สามารถปรับระดับได้ เพียสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า อยากจะให้มันสั้น สามารถปรับให้กระเป๋าใบนี้เหมาะกับสรีระของเรา ทรงนี้เขาจะเรียกว่า Camera Bag นะคะ ก็คือกว้างคูณยาวลักษณะ เป็นสี่เหลี่ยม ภายในจะเป็นช่องโล่งๆ มี พ็อกเก็ตเล็กๆไว้สำหรับใส่ของ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่ธนบัตรด้วย มาพร้อมกับ care card นะคะ อย่างที่บอกค่ะ care card จากแบรนด์ Coach Outlet จะเป็นลักษณะสามพับแบบนี้นะคะ ถ้าที่ไหนมาเป็นใบยาวใบเดียว พิจารณาขออย่างอื่นเพิ่มเติมเลยนะคะ อันนี้พี่พูดได้สามารถบอกได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่นำสินค้าเข้ามาเอง เราเลยมั่นใจ คือร้อยทั้งร้อยเราสามารถยืนยันกับลูกค้าได้ว่าสินค้าของเรามาจากที่ไหน คือมีแหล่งที่ไปที่มาชัดเจนนะคะ พี่ทำการขนส่งกับทาง Chicago Shipping ค่ะ โอเคนะคะ เรื่องสายหลายคนวิตกกังวลว่าถ้าสายมันถอดไม่ได้เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ากระเป๋าทรงลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาออกแบบมาคือให้เราใช้งานในลักษณะของ cross body เหมือนที่ต้นคลิปอะค่ะ พี่ใช้งานในการ รีวิวให้ดูแล้วว่า cross body ลักษณะแบบไหน shoulder bag เป็นแบบไหน น้องเป็นกระเป๋าที่มีน้ำหนักเบาใช้งานได้ดีค่ะ อันนี้ confirm ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม